พี่น้องครับผมบัดที่นี่ครับผมบาวเบิร์ดนครินทร์ครับจะพาพี่น้องไปรับชมบรรยากาศนะครับผมการลำถวายมือถวายเสียงนะครับผมของทีมศิลปินแล้วก็ น้องๆทีมฟ้อนเสิร์ฟหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับผมเมื่อนี้ครับผมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับทำการแสดงอยู่ที่งานงิ้ว แก้งคอนะครับผมอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิพี่น้องงานอยู่แก้งคอด้วยพี่น้องเด้ออำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิครับผมเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับผม เราจะพาไปรับชมบรรยากาศนะพี่น้อง ตามมากันเลยนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่แม่ ทางบ้านทุกๆท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผม ที่กำลังรับชมไลฟ์สด ผ่านเพจหลักหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกับบ่าวเบิร์ดนครินทร์ในช่วงนี้นะครับผม สวัสดีเด้อครับผมสวัสดีพี่น้องทางบ้านสุขทุกคนนะครับ อันนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับผมแม่แม่ห้องกำลังขอมากครับผม กำลังทยอยเข้ามาครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่น้องเด้อครับผมอันนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับผมพี่น้องห้องเขา มานั่งถ่าลูกๆมาเล่าเหรอพี่น้อง พี่น้องไร้แห้งครับผมมือนี้สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ นี่ พี่น้องขอมาเหรอครับผม เขามารอแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมแม่แชร์ให้เราครับขอบคุณคุณแม่นะครับผม ขอบคุณคุณแม่นะครับผมขอบคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับผมเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวมาเบิร์สิพาพี่น้องอวยกลับขึ้นมาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบันนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ การล่ำถวายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวล่ำถวายแล้วจะโง่กลับมาพี่พี่น้อง เดี๋ยวจะพากลับมานะครับผมอันนี้พี่รถ พี่รถจิบโอทีด้วยวันนี้ แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณมากๆครับผม ขอบพระคุณมากๆครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไป ล่ำถวายก่อนนะครับ เดี๋ยวไปล่ำถวายก่อนนะครับผม ออกไปหนางานครับพี่น้องวันนี้ จะไปรำอยู่ที่หน้าศาลนะครับผม ทักทายพี่น้องทางบ้านเด้อครับผมมาเด้อพี่น้องชัยภูมิครับพี่น้องแกงคอ พี่น้องเมืองชัยภูมิพี่น้องผู้เขียวพี่น้อง พื้นที่ใกล้เคียงครับผมมื้อนี้ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับทำการแสดงที่ งานนี้อยู่แกงคอครับผมอำเภอแกงคอจังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้อง วันไหนมีไลฟ์สดครับไลฟ์สดวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมไลฟ์สดวันที่ยี่สิบแปดเด้อบัตรเท่าไหร่ครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมในวันนี้นะครับผม มื้อนี้บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่น้องครับผมชมเล่าน้ำกันครับผมการแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับการแสดงเต็มรูปแบบค่ำคืนนี้สามทุ่มตรงโดยประมาณเด้อ เดี๋ยวพี่น้องครับผมนำบาวเบิร์ดมากครับผมบันนี้ สิพาพี่น้องไปที่ หน้าศาลนะครับผมเพื่อที่จะร่ำถวายตอนนี้ทีมฟอนเสือเฮากำลัง ล้างน้ำกลนกันมาพี่น้อง สอดแจ้งบ่จ้านะ ได้ยินว่าแจ้งนะครับผมวันนี้ กำหนดการเริ่มหนึ่งสามทุ่มนะครับผม แจ้งอยู่ครับพี่น้องแจ้งอยู่ครับผมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบาเบิร์สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ
ว่านี่นี่พี่พี่พี่คนที่เดินมาแล้วเนี่ยอ่าเดินมาแล้วเดินมาแล้วตัวใหญ่ยังทันนะ ตัวใหญ่ยังทันนะ
สวัสดีนะครับผมบัตรเท่าไหร่ครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผม บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
พนักงานจำหน่ายบัตรเสร็จเมื่อไหร่ออกรางวัลทันทีนะจะไม่รอนะใครไม่ทันรอบนี้คือรอรอบหน้านะครับใครไม่ทันรอบนี้คือรอรอบหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ วันที่ยี่สิบแปดครับผมยี่สิบแปดถึงจะมีไลฟ์สดนะครับผม
โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะจากบัตรจับเลยครับ
ไลฟ์อีกทีวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม
เตรียมตัวออกหมายเลขแรกเลยดีกว่า
สวัสดีพี่ออนด้วยนะคร
ตัวใหญ่รอบันี้จะเป็นของใครจะเป็นบ้านไหนจะเป็นบ้านไหนเราไปลุ้นกันเลยครับ
บ มาเด้อครับผม น่าไปจังมาเด้อครับผม
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
มาเจอกันนะครับ
เกือบไม่ทันเกือบไม่ทันคุณพี่บอกเกือบไม่ทันนะ
หมุนมากหมุนมากพี่น้อง
มาเลยครับเดี๋ยวพนักงานพี่จะหนาบัตรให้เกือบไม่ทันแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
อันนี้เป็นทีม รำถวายโอ้
พนักงานจำหน่ายบัตรต้องฝากที่จบ
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองวงเลยขอบพระคุณนะครับผมสอดแจงบลูกเบา เดี๋ยวบเบิร์ดถามเพราะวันให้พี่น้องเพื่อความชัวร์เนาะพี่น้องเนาะเพื่อความชัวร์นะครับผมว่าเดี๋ยวจะถามให้นะครับผม อันนี้ทีมฟอนเสิร์ฟเราพี่อันนี้น้องเต่า มีกลุ่มปิดไหมเบิร์ด กลุ่มปิดยี่สิบแปดครับผม ครับผม ครับ พ่อพ่อ พ่อ วันนี้แจ้งไหม ซอดแจ้งครับวันนี้ซอดแจ้ง อยู่จังหวัดอะไรคะอยู่ที่อำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมินะครับผมสบายดีลูกเบิร์ดสบายดีครับผมสบายดีนะครับผม คิดถึงพี่อ้อนเด้อบริพ่อหนาพี่อ้อนโดนแล้ว มาเด้อพี่น้องชัยภูมิครับผมพี่น้องแก่งคอ พี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงครับผม ครับผม สวัสดีครับบาเบอร์สวัสดีคุณแม่นะครับผมสวัสดีคุณแม่ด้วยเด้อ ตอนนี้น้องๆทีมฟอนเสิร์ฟครับผม ตอนนี้ทีมฟอนเสิร์ฟกำลังเดินทางมาที่หน้าศาลนะครับผมเพื่อที่จะ ล่ำถวายมือถวายเสียงนะพี่น้องเนาะทีมฟอนเสิร์ฟสวยมากชัยภูมิจ้ามาเด้อครับพี่น้องชัยภูมิ แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณแม่นะครับผมขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับผม ตอนนี้ทีมฟอนเสิร์ฟกำลังลังมาเรื่อยครับพี่น้อง กำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะครับผมสลับการลำถวายมือถวายเสียงในค่ำคืนนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะพี่น้องเนาะ อยากขี่ม้าหมุน พี่อ้อนมาขี่ม้าหมุนพี่อ้อน มาขี่ม้าหมุนน่ะ หน้างานแล้วจ้าเจอกันนะครับผมเจอกันนะครับ วันที่ยี่สิบแปดเป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินพอดีเลย อันนี้เป็นภายใน ภายในศาลนะครับผมเพื่อมาศาลอย่างพี่น้อง เอ๊ะ ปังๆนะคะขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำอลังการโชว์ทุกๆคนและเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำเสียงทุกคนน่ารักขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้อง พระเอกป๋องเกติชัยก็มาครับวันนี้ พระเอกปองกับมาเด้อพี่น้อง พระเอกปองนะครับผมแล้วก็พี่ออสบุญชรินนะครับผมแม่พัชราเพชรลำนะครับผมแล้วก็ น้องๆทีมฟอนเสิร์ฟนะครับผมที่จะมา รำถวายมือถวายเสียงนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคล ในค่ำคืนนี้นะครับผมมาเด้อพี่น้องเด้องานอยู่แกงคอชัยภูมิพี่น้องครับผมบัตรหน้างานราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สวัสดีพี่รัตนาพรด้วยนะครับผมพี่น้องตอนนี้ครับผมบริเวณหน้าเวทีเฮ้านะครับผมอีพออีแม่ชัยภูมิ พี่น้องแกงคอครับผมกำลังเดินทาง จับจองซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมเข้าสู่บริเวณด้านหน้าเวทีตอนนี้กาลายแล้วเด้อพี่น้อง รีบเรียงเร็วไวเลยนะจ๊ะนะจ๊ะมือพ่อจ๋าลูกจ๋ารับเชิญร่างการโชว์บอกคาแอดไม่ได้รับเชิญนะครับผม พรุ่งนี้ไม่ได้รับลูกเบิร์ดขอให้ลูกเบิร์ดเฮงปังๆนะครับแม่เสียดายเมื่อคืนไม่สว่างดูแลสุขภาพนะครับผมคิดถึงคุณแม่นะครับผม พี่น้องทางบ้านกะเบิ้งแย่สุขภาพเด้อพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมตอนนี้อากาศกะ จักไปยังไงพี่น้องอากาศเฮาพี่น้องย่ำเม็ดกะฮ้อนอนพี่น้องย่ำมาแรงกะค่ำกะหนาวหาละมือมีลมมือนี้มีฝนด้วยพี่น้อง วันนี้มีฝุ่นเยอะมากทุกคน แต่ว่ากระสู่ฮือเก่าพี่น้อง พี่เป็นคนแกงคอกระดอแต่บ่เคยไปศาลจัก พี่อ้อนต้องมาแล้วไหมคืนนี้พี่อ้อนต้องมาแล้วไหมเนี่ย คืนนี้พี่อ้อนต้องมาแล้วนะ น้องๆทีมฟอเสิร์ฟกำลัง
ครับผมก็เป็นตัวแทนของคณะหมอลำเสียงวิหกนะครับผมนกพงศกร
รอรำถวายมือถวายเสียงนะพี่น้องเด้อ เมื่อนี้ครับผมนำทีมโดยพี่ออสบุญชรินนะครับผมพี่โคกกิติศักดิ์
ในวันนี้นะครับทาง คณะผู้จัดงานคณะกรรมการผู้จัดงานในปีนี้นะครับนำโดยท่านสมาชิกประตูของ
แม่พัชราเพชรลำนะครับผมพระเอกป๋องกิติชัยแล้วก็ทีมน้องๆฟอนเสิร์ฟ
นครนะครับผม
หมอลำเสียงมนุษย์กรในค่ำคืนนี้นะครับผมจะมาล่ำถวายมือถวายเสียง
สมาชิกสภาเทศบาลตำบล แกงคอแล้วก็สภาพ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผมเดี๋ยวจะ พาพี่น้องมา
ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทร้อยยี่สิบบาทนะครับร้อยหนึ่งขายไปแล้วสองเดือน
รับชม บรรยากาศกันแล้วกันนะครับ ปังปังจ้าขอบพระคุณหลายๆครับผม
มือนี้ขายร้อยยี่สิบครับเอาค่าสังกะสีขึ้นมาใส่
พี่น้องครับผมเดี๋ยว
ครับผม
เบิร์ดจะขออนุญาต
ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับทางวงแล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากทางวงนะครับน้องๆศิลปินนักแสดงทุกท่านนะครับมารำถวายเจ้าพ่อเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับของชาวอำเภอแก้งคร้อเราทุกท่านเลย
ฝากโทรศัพท์ไปกับ พ่ออ้วนเด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่ออ้วนได้ถือโทรศัพท์ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศจะเข้าหนึ่งบาเบิร์ดขออนุญาตมาล่ำถวายพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไว้กับ พ่ออ้วนนะครับผม น้องไอ้รู้จักตัดชุดโชว์
วันนี้นะครับก็จะมี
ครับผมขอบพระคุณนะครับ
ศิลปินนะครับที่สนิทคุ้นเคยกันนะครับพี่ออสคุณชลินนะครับผมยุใสผู้หลายวายแล้วแป๊บเดียว แล้วก็นำโดยคุณพี่
อุบลหนาวค่ะเอ๊ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม
คุณน้องฮอลลีเบิร์นนะครับ
มือนี่ล่ำมือนี่ล่ำอยู่ข้างหน้าครับผม
ซึ่งงานนี้เรามีหลากหลายทุกรูปแบบนะครับสมัยที่แล้วนะครับเราก็มีน้องๆนายแบบจาก
มือนี่ล่ำอยู่ข้างหน้าพี่น้อง
ยี่สิบประเทศมาให้พ่อแม่พี่น้องเราได้ชม
วันนี้มีโต๊ะจีนด้วย ล่ำล่ำหนาซานหาหนาเขาโต๊ะจีนพี่น้อง
ในปีนี้เรามีคณะหมอลำชื่อดัง ดังไม่ได้ดังแต่ชื่อ <laughs> นะครับผม มาแสดงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม ชมอยู่นี่แล้วน้อยนึงนะครับเพราะให้เรียกน้ำย่อยให้ทุกท่านไปรับชม เวทีด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับถมที่ไว้แปดเติร์ดเลยครับผม พร้อมแล้วนะครับน้องๆพร้อมแล้วเราก็จะส่งต่อให้กับ ศิลปินเลยนะครับ
พ่อ เดี๋ยวบาเบิร์ดขอเนี่ยเราโทรศัพท์ไปไว้ก็พ่ออ้วนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้พ่ออ้วนไลฟ์สดรอสักครู่นะครับผมบาเบิร์ดจะได้ขึ้นมาลำน้ำมูเนาะพี่น้องเนาะ นี่สวัสดีจ้าลูกเบิร์ดวันนี้ลำถึงกี่โมงจ้าซอดแจ้งครับผมวันนี้ซอดแจ้งครับ พ่ออ้วนอยู่ไหน ขออนุญาตฝากโทรศัพท์ไว้กับพ่ออ้วนเด้อพี่น้องเด้อ
บอกว่าจะได้ไล่สด
ครับช่วงนี้ในระหว่างรอนะครับในส่วนของการเซต เครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะเป็นการ แสดงในส่วนของทีมคณะหมอลำเสียงวิหกนะครับนกพงศกรนะครับ